อีกฉาก Highlight ของรอบ final show ก็คือฉากที่หลังจากนางเบญจกายเหาะหนีไป ก็ถึงคราวที่หนุมานจะต้องตามจับนางเบญจกายเพื่อนำตัวมาถวายพระรามเพื่อให้รับโทษ
รับบทเป็นเบญญากายค่ะ แสดงตอนหนุมานจับนางเบญค่ะ เตรียมตัวในเรื่องของภาษาท่าให้ชัดขึ้น แล้วก็แสดงสีหน้าค่ะ แล้วก็กำลังขาค่ะ
ผมได้รับคัดเลือกเป็นบทหนุมานตอนจับนางครับ ก็ในบทนี้ก็ต้องมีความเจ้าชู้ครับ ตอนแรกต้องบอกมาแบบว่าโกรธครับ แบบว่านางคนนี้เกือบทำเราถูกประหารเรียบร้อยแล้วครับ โกรธตามหาสักพักไปก็ต้องเปลี่ยนเป็นอารมณ์รักครับ ก็ต้องพยายามปรับตัวเหมือนแบบเอาความเจ้าชู้มาใส่ในตัวเรานิดนึง
อย่างปัดเนี่ยทุ่มเทพละกำลังเนี่ยเข้มแข็งชัดเจน แต่พอบทที่จะอ่อนหวานหยอกล้อกับตัวนางเนี่ยแรกๆทำได้ยังไม่ยังไม่เชื่อว่าเป็นคนเจ้าชู้ เพราะหนุมานเนี่ยก็ถือว่าเป็นลิงเจ้าชู้นะครับไม่แพ้ขุนแผน
ตอนแรกก็ดูจะไม่ค่อยเข้ากับนางครับ ก็จะมีอย่างเช่นตอนที่ต้องมาคว้าครับ บางทีนางเขาก็ไปก่อนผม บางทีผมก็ช้าไปครับ
ยังเหมือนคู่ก็ยังเข้าไม่ได้ค่ะ บางคือสมมุติว่าหนูไปเร็วเขาไปช้าอย่างนี้ค่ะ
หนึ่งสองสามเสร็จแล้วบิดตัวเลยเออครบจับนางดึงให้เขาดึงก่อนที่อย่าเพิ่งสะบัดอ้าวจับไว้
ครูได้แนะนำให้แบบดูกันค่ะ ให้มันพร้อมกัน
มันจะรู้สึกเหมือนว่าปวดปวดครับแบบจี๊ดๆขึ้นมา เกิดจากการเหมือนว่าผมม้วนหน้าแล้วมันไปผิดครับ ผิดพลาดแล้วก็มันก็เลยบวมปูดขึ้นมาครับ หมอบอกว่าเหมือนเป็นอุบัติเหตุครับแบบว่าโดนซ้ำหลายๆรอบมันก็เลยปวดครับ ก็ให้พักอยู่เจ็ดวัน มันถ้าผมลาผมก็โอกาสที่จะได้ชนะมันก็น้อยลงครับครูตันก็บอกว่าเออเอาแค่ blocking ก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องออกท่าก่อน หรือว่าอย่างกูโพ่ก็บอกว่ายังไม่ต้องม้วนก็ได้ แต่ว่าตัวผมเองขอเลือกเป็นแบบว่าออกท่าปกติ แต่ว่าขอไม่ม้วนหน้าอย่างเดียว
ส่วนของโมจินะคะ เชิดนอกยังมีติดเรื่องการโน้มหน้านิดหน่อยนะคะ แล้วก็เรื่องการเหลื่อมเท้าของเขาเนี่ยพอเหมือนเขาคุ้นชินกับการรำแบบเดิมมันแก้ยาก พอให้ระวังเรื่องมือ ตอนนี้กลายเป็นต้องระวังเรื่องขา ก็ยังไม่ค่อยสัมพันธ์กัน
บางทีเราก็จดจ่อกับท่าเกินไป สีหน้าก็หาย บางทีก็จดจ่อกับสีหน้าก็ลืมท่าอย่างนี้ค่ะ
สองสามมาปุ๊บเออ
แต่ก็คือเรียกมาปรับตลอดเลย แต่อันนี้ก็อยู่ที่ว่าเขาจะรับ แล้วก็พยายามปรับตามที่เราบอกได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ